เฮ้ย
แกไม่รอดแน่
มอไซค์ใครวะเนี่ยพี่พี่ชิบหายแล้วพี่เทว พี่เทวพี่เทว
มามีคนเหรอเฟรม
เออขับมอไซค์ผ่านเนี่ยมันขี่มอไซค์มาตามเราเปล่าเนี่ยพี่ถือปืนรอดิ
เฮ้ยใช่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 มีกี่ตาม
พี่ลงไหม
เฮียแล้ว แล้วยิง
ลงลง
ไม่ยิงเลยอะ
พี่ลงพี่ลงพี่ลงอย่างงี้ลงลงเลยเลยลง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 เลย ลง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  เดี๋ยวขับหนีนะพี่เล่น เห็นไหมยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เฮ้ยเฟรมรถทับพี่
โอ้โหพี่เทว
ไปไหนแล้ว
ผมขับชนมันมันน็อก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 
อย่าให้มีครั้งที่สองนะครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองอ่ะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
มันโดนผมขับชน โดนผมขับชน กูกลับขับเหยียบมึง
ได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
ขับเหยียบมึงตัวผมตัวผมเหยียบอีกรอบ
เห็นเห็นจาก
ต้องตายแล้วแหละ
ตายปะ
ต้องตายแหละพี่ยิงยิงซ้ำนี่เอ้าพี่เทวพี่ทำอะไรเนี่ย
ตายแล้ว
โอ้พี่เทว
พี่จะยิงให้ไงพี่พี่จะยิงให้
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ไอ้ยี่คนหาเลย อย่ากลับดิอย่ากลับดิ search ดิ search ดิ ไอ้เหี้ยห้าวห้าว
ไม่น่ามีอะไรปะ
search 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 ก่อน search ก่อน
อุ้ยมีบุ๋งมีบุ๋งไอ้เหี้ยใส่บุ๋งมา
อุ้ย ไอ้